ณ วันพุธขึ้น7ค่ำเดือน4ปีกุล จุลศักราช 1129 ตรงกับวันที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2310 พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยเสด็จพระราชสมภพภายหลังจากเสียกรุงแล้ว ณ ตำบลอัมพวา เมืองสมุทรสงคราม ขณะพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชยังทรงรับราชการเป็นหลวงยกกระบัดเมืองราชบุรี สมเด็จพระอมรินทรามาตย์เป็นพระราชชนนี เนื่องจากเสด็จพระราชสมภพในยามที่ต้องอพยพหลบภัยจากข้าศึก และได้โดยเสด็จสมเด็จพระบรมชนกนาถไปในราชการทำศึกสงครามทุกครั้งตั้งแต่มีพระชนษาเพียง8 ปี ทำให้มีพระอัธยาศัยเข้มแข็ง ทรงพระปรีชาสามารถในการรบและทรงรอบรู้ราชการต่างๆอย่างรอบด้าน ดังนั้น เมื่อพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงสถาปนาพระบรมราช Chakri วงศ์ ตั้งกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี จึงทรงได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร และโปรดให้มีการพระราชพิธีอุปราชาภิเษกขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลที่พระมหาอุปราช เมื่อสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถและสมเด็จกรมพระราชวังบวรสถานพิมุขเสด็จทิวงคตไปแล้ว การพระราชพิธีอุปราชาภิเษกในพุทธศักราช 2349 ครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชได้พระราชทานพระแสงดาบญี่ปุ่นฝักมะขามสีแดง พร้อมกับมีพระราชดำรัสฝากพระพุทธศาสนาพระราชทานพรให้ทรงตั้งอยู่ในสุจริตธรรม พระราชดำรัสและพรพระราชทานจึงเปรียบเสมือนความตั้งพระราชหฤทัยให้ทรงสืบทอดพระราชปณิธานและพระราชภารกิจน้อยใหญ่สืบไปในภายหน้า พระแสงดาบญี่ปุ่นฝักมะขามสีแดงที่พระราชทานไว้แก่พระราชโอรส ซึ่งทรงตั้งพระราชหฤทัยให้เป็นผู้รับราชสมบัตินี้มีนามเรียกภายหลังว่าพระแสงฝักทองเกลี้ยง ได้เป็นเครื่องประกอบพระราชอิสริยยศที่พระมหาอุปราชและสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช Siam กุฎราชกุมารต่อมา พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช เสด็จสวรรคตในพุทธศักราช 2352 สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทรที่พระมหาอุปราชทรงรับราชสมบัติ เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สองแห่งพระบรมราชวงศ์ Chakri โปรดให้จัดการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกตามราชประเพณีที่สมเด็จพระบรมชนกนาถทรงวางแบบแผนไว้ณหมู่พระมหามณเฑียรสถาน เฉลิมพระบรมนามาภิไธยว่า สมเด็จพระบรมรามาราชาธิบดี ภายหลังในสมัยรัชกาลที่3โปรดให้เฉลิมพระนามใหม่ตามนามพระพุทธรูปฉลองพระองค์ว่าพระพุทธเลิศล่าสุลาลัย และในสมัยรัชกาลที่4โปรดให้เฉลิมพระบรมนามาภิไธยใหม่ว่าพระพุทธเลิศล่านภาลัย